จ้าทุกคนมื้อนี้แม่ตู้เอ่อมาย่างป่านะคะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์บ่ได้มากับน้องแดงดอกค่ะเอ่อมากับน้องดำ <laughs> อันแม่ตู้กะสิย่างเข้าไปในป่าเนาะทุกคนเนาะ เอ่อมันก็เย็นเติบเนาะแต่ว่า แม่ตู้กะหงกะมาตั้งแต่เลิกเอ่อบ่แม่นเลิกงานติล่ะมาตั้งแต่กินข้าวมื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะ นาย นี่แม่ตู้ก็เคยมาหาเนาะ แม่ตู้เคยมาหาอยู่ แต่ว่า เอ่อ มันอยู่ใกล้ถนนหนทางแม่ตู้ว่ากะสิ บ่ทันเขาเจ้าดอก <laughs> บ่ทันเขาเจ้าดอกจ้ะ ต่างว่ามาย่างเล่นเนาะทุกคนเนาะ พอตู้เราถามว่าเธอบ่หนาวบ่พะนะวัยทองไม่มีการหนาวค่ะ <laughs> วัยทองมีแต่ฮ้อน <laughs> นี่ก็เห็ดน้ำดอกไอ้ไอ้ดอกเห็ดดอกเฮ็ดเนาะใส่ละใส่ละเออ เล็กๆหน่อยๆจังซี่น่ะ แม่ตู้ก็ย่างเล่นย่างหัวเนาะเพราะว่าเฮามีแค่วันอาทิตย์น่ะแม่ตู้มีแค่วันอาทิตย์ที่สิได้ย่างนะ นอกนั้นก็เฮ็ดงานซุมื้อ เวลาแดดออกมันก็อุ่นเนาะทุกคนเนาะ ย่างไปเรื่อยๆก่อน ชมวิวชมธรรมชาติไป มันก็อุ่นดีอ่ะทุกคน แม่ตู้เคยมาเก็บเห็ดอยู่หม่องนี้ เนี่ยเวลาแม่ตู้เห็นอันท่อนไม้แบบนี้เนาะแม่ตู้เลยอยากมีอัน อยากมีไอ้เตาเตาผิงอยู่บ้านไหมทุกคน แม่ตู้บ่มีเตาผิงอยู่บ้านมีตั้งแต่ใส่ใส่ใส่แต่ไฟฟ้านะบ่มีเตาผิง
Ja, genau.
ฮะ ก็เฮ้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  เราจำปลาเห็ดบ่ได้พ่อตู้ อันพูนเห็นห่างทึ่งๆอันห่างห่างพานเนาะในพานเพิ่นมา <laughs> เบิ่งเฮ็ดยาเฮ็ดยานี่แม่ตู้เห็นหมู่เห็นหมู่แม่ตู้เอาไปกินเอาไปเอาไปซอยตากแดดแล้วก็เห็นมันแห้งก็ส่งพะนะ แม่ตู้เราบ่เคยกินน้ำเพิ่นดอก เห็นก็บ่เก็บ <laughs> คนแม่ตู้มาฮอดป่ามันแล้ว โอ้โหเพียบเลยอ่ะ อุ้ยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ทุกคน <laughs> แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะเฒ่าคือแม่ตู้นี่ล่ะ <laughs> เพียเพีย เพียยังคักเลย นะคะแม่ตู้กะ มาเบิ่งโอ้แป๊บเดียวพุ่นน่ะ แม่ตู้เคยเห็นเขาเจ้าเก็บอยู่เด้ทุกคนเนี่ย นี่ พี่พี่ดอกบักไงหนึ่ง พวก <laughs> โอ้หมานตัวละเนาะ เนี่ย แม่นเบิดเนี่ยทุกคนแม่นเบิดแต่ว่าแม่ตู้บ่เก็บดอก <laughs> อันนี้มันกินได้ค่ะทุกคน ดอกบักย่างไงเลยทุกคน
We should one take and show Kungen.
เออโอเค เจอหลายดอกเลยแบบนี้ ถ้าแม่ตู้เห็นบ่กินนะ เคยเก็บไปแล้วก็บ่ได้กินน่ะจอบตั้งแต่เห็ดหวาน มันมันตอกใหญ่ดีพวะพวะ ตั้งสิกลับแล้วจ้ะทุกคน ได้เห็นเห็ดอยู่แต่เป็นเห็ดที่แม่ตู้บ่อยากได้ ก็เลย ย่างกลับเดี๋ยวแม่ตู้สิพาย่างขึ้นไปเบิ่งเอ่อป่านี่จักหน่อย ลางหามันมีขอนสนนะแม่ตู้เคยมาหาขอนสน แต่ว่าตอนนี้มัน เจอขอนสนหลายเติบอยู่ตัวมันเน่าแล้วทุกคนจนดำปืดดำปื้อเนาะ แม่ตู้ก็เลย เก็บมันมาแค่ดอกเดียว เก็บอันมามามาโลเน่นมาดอกเดียว เอาเดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่ง นั่นอยู่ในถุง <laughs> แม่ตู้เอามาดอกเดียว เนี่ยป่านี่แหละมันมีเห็ดขอนสนแม่ตู้จำได้ ย่างเล่นย่างหัวเออละเหยลอยชายเดี๋ยวจังสิไปกินกาแฟ พอตู้แล้วสิไปกินกาแฟ น้ำต้นไม้น้ำแถวไม้เราแม่ตู้ก็มันมันสดชื่นดีเนาะทุกคนเนาะ แม่ตู้ว่ามันสดชื่นดีน่ะพูดนะอันนี้มีกระตอบอยู่นะคะ เป็นเจ้าของเพิ่นละเนาะมาเฮ็ดมาสร้างไว้ แม่ตู้ก็ย่างมาเล่นเออละเหยลอยชายไป เฮ็ดก็บ่ได้ดอกแต่ว่าเก็บมาดอกหนึ่งอยู่ เฮ็ดอันมามาโลเน่นอันเก็บมาดอกหนึ่ง สไตล์พินหรือว่าเฮ็ดเพิงหวานนี่บ่พอจักดอกเลยทุกคน บ่เห็นจักดอก แต่หึกอยากมานะ มาเบิ่งเอาวิวมันก็ยังดีเนาะทุกคนเนาะ ต่างว่ามาย่างออกกำลังกายแม้ถึงเฮา นายนายหินเถนหินเถน มาย่างเอา มาย่างเอาอัน อันมาย่างเอาไอ แอร์ออกกำลังกายนู่นแม่ตู้กำลังสิกลับแล้วทุกคน <laughs> มาย่างเล่นย่างหัว ย่างเล่นย่างหัวไป อากาศมันก็เย็นเอ้ย อากาศมันก็เย็นมันก็ชื้นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าแม่ตู้หักอยากมา เอาแอร์ออกกำลังกาย เดี๋ยวกลับไปกินกาแฟไปร้านกาแฟสันดอกว่า โอเคกระทุนเฮากลับบ้านกันสุดท้ายขึ้นเทิงๆนะคะ ท้ายขึ้นจากต้นเอ่ออยู่พื้น ขึ้นไปอันยอดไม้เนาะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ถ้ามีตัวลิงหอยโหนอยู่คือสิเขาท่าเว้ย น้องคู่มี่ แม่ตู้จะห้อยไว้ในรถตลอดนะคะทุกคน คือแม่ตู้สิห้อยไว้ในรถตลอดเพราะว่าแม่ตู้ชอบ
Kann man die Zugspitze eigentlich sehen von hier aus?
ชอบ พวกเอ่อตุ๊กตุนตุ๊กตา นะคะ
Ja, da.
แม่ตู้ก็จะเอามาห้อยไว้ในรถ
Die, die wechseln da.